สวัสดีครับฟอร์ดเอโตะสายลุยนะครับมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับช่อง YouTube ฟอร์ดเอโตะสายลุยนะครับวันนี้ที่เห็นด้านหลังผมผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดาทั้งสองคันเลยเป็นรุ่นหัวเดี่ยว สี่คูณสี่ ผมบอกเลยว่าแต่งนี่บอกจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับเป็นรุ่นราคารถอ่า single cab นะครับราคารถ เจ็ดแสนเจ็ดพัน บาทนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับออปชั่นเต็มจัดเต็มทั้งหมดจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับไปเลย ครับผมเดี๋ยวผมจะพามาชมทีละรายการนะครับแต่ละคันเลยว่าจะสวยขนาดไหนแต่ละรายการไปชมกันเลยครับ นี่เลยนะครับด้านหลังผมนะครับคันนี้นะครับตัว single cab สี่คูณสี่ ราคารถ เจ็ดแสนเจ็ดพัน บาทตกแต่งเนี่ยผมบอกเลยว่า Hamer เซ็ตรอบคันเลยหล่อมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นออปชั่นอะไรที่เสริมเข้ามาไฟหน้าล้อแม็กนะครับบันไดข้าง roll bar หลังและกันชนหลังนะครับจัดไปทีละรายการนะครับอันดับแรกเลยครับกันชนหน้านะครับของ Hamer ตัวนี้นะครับเป็นกันชนหน้า Next Gen ตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่ออกแบบดีไซน์มาให้กับตัวรถ รุ่นนะครับ Next Gen ทุกรุ่นเลยสามารถใส่ได้หมดนะครับมาพร้อมกับอุปกรณ์ต่างๆนะครับทีละรายการเลยนี่เลยนะครับครอบนะครับในส่วนของตัวไฟเลี้ยวและไฟหรี่นะครับที่มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านหน้านะครับแล้วก็จุดยึดสปอตไลท์ต่างๆที่มีมาให้แล้วก็จุดนะครับใส่ winch ไฟฟ้านะครับที่ทำมารองรับสำหรับสายลุยนะครับตัวนี้ทำมาให้ครบเลยนะครับแล้วที่เห็นแดงๆด้านล่างนี้ก็คือจุดลากรถนะครับลากเรือลากตัวเองได้หมดนะครับได้รับน้ำหนักถึงได้ถึง สามจุดห้า ตันนะครับก็คือตัวนี้มีความแข็งแรงมากเพราะว่าเขายึดกับคัสซีนั่นเองนะครับถัดมานะครับกระจังหน้าคันนี้เลือกใช้เป็น เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับเป็นดำแดงนะครับจะบอกว่าตัวนี้สามารถเลือกสีได้ทุกแบบเลยนะครับลูกค้าเลือกได้เลยตามที่ลูกค้าต้องการนี่ครับมาพร้อมกับไฟหรี่สีเหลืองด้านบนแบบนี้นะครับเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวกระจังหน้ารถแล้วที่เห็นกระพริบอยู่นี้เนี่ยนะครับก็คือรุ่นของเขาโดยปกติจะไม่มีนะครับเรามีการอัปเกรดไฟหน้าเข้าไปนะครับมีไฟ daylight นะครับเป็น C-clamp ด้วยนะครับแล้วก็ทำงานควบคู่กับไฟเลี้ยว วิ่งแบบนี้ด้วยนะครับมาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับปกติรุ่นนี้จะไม่มีเป็นฮาโลเจนธรรมดาเราเสริมหล่อเข้าไปนะครับเป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะครับมีความส่องสว่างในเวลาค่ำคืนมากๆนะครับถัดมานะครับอยากจะแนะนำนะครับในส่วนของตัวล้อกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ มาชมกันเลยนะครับนี่เลยนะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นอ่าล้อมาเวลดำขีบแดงนะครับเดี๋ยวลูกค้าเข้ามาชมกันใกล้ๆเลยนะครับว่ามันสวยขนาดไหนนะครับมาเวลตัวนี้นะครับเป็นขอบสิบแปดนะครับมาเวลอ่ะโทษทีครับเป็นขอบสิบหกมาเวลขีบแดงนะครับตัวนี้รัดด้วยยางคูเปอร์นะครับจะบอกว่ายางตัวนี้หายากมากๆนะครับเพราะว่าเป็นยางที่เป็นไซส์พิเศษมากๆเพราะว่าขนาดยางจะเป็นสองแป ห้าเจ็ดห้า นะครับขอบสิบหก แล้วก็เป็นดอก เอ็ม ที นะครับ ขึ้นชื่อว่าคูเปอร์เขาไม่ธรรมดาแน่นอนด้วยเอกลักษณ์ของตัวดอกยาง แล้วก็ความหนึบความทนนะครับผ้าใบ สิบ ชั้นการันตีนะครับไม่ต้องกลัวนะครับการใช้งาน ถัดมานะครับช่วงล่างนะครับคันนี้นะครับยกเพิ่มเติมขึ้น หนึ่ง นิ้วนะครับยังใช้เป็นโช้คเดิมอยู่นะครับแต่เราเปลี่ยนปีกนกเพื่อปรับมุมองศาของตัวรถให้มันมีความเที่ยงตรงมากยิ่งขึ้นนะครับ มาพร้อมกับตัวการโคลงนะครับที่เป็นของ Profender เช่นกันนะครับปรับขึ้นมาใหม่เปลี่ยนขึ้นมาใหม่ให้ครบเลยนะครับมาพร้อมกับโช้คนะครับตัวนี้ Profender นะครับปรับแปดระดับเช่นกัน sub tank นะครับโอ้โหตัวนี้ผมบอกเลยว่าใช้งานนี้ไม่ต้องสืบเลยครับปรับตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะครับ ตัวต่อมานะครับด้านบนนะครับจะเป็นคิ้วล้อนะครับที่ลูกค้าเลือกเองเลยนะครับเป็นคิ้วล้อสี่นิ้วนะครับสี่นิ้วนะครับแบบเรียบนะครับให้มันดู match กับตัวรถคันนี้เลยนะครับให้มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวลูกค้านะครับเพราะว่าจะบอกว่ารถแต่ละคันเนี่ยไม่จำเป็นต้องเหมือนใครดีไซน์ลูกค้าออกแบบได้เลยส่วนเอโตะจะเป็นคนนำเสนอรูปแบบต่างๆให้ลูกค้าได้ชมนะครับแล้วก็ทำรถออกมาให้ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับถัดมานี่เลย บันไดข้าง Hamer ตัวนี้ดีไซน์นะครับก็คือใส่เฉพาะรุ่นเลยนะครับใส่เป็นของตัวหัวเดี่ยวนั่นเอง ตัวนี้นะครับมีความแข็งแรงทนทานเพราะว่าเป็นเหล็กที่หนามากนะครับสายลุยนะครับสายออฟโรดไม่ควรพลาดเลยออกแบบดีไซน์มานะครับดูนะครับนี่เลยนะครับสวยงามมากๆนะครับเหล็กไม่ว่าเหล็กการจุดเชื่อมยึดต่างๆนะครับแข็งแรงนะครับเอาไว้ใช้งานได้จริงนะครับ ถัดมานะครับลายข้างรถนี่เลยนะครับดีไซน์แบบนี้ผมบอกเลยว่าแล้วแต่ลูกค้าเลือกได้เลยนะครับเอโตะการันตีทำได้ทุกแบบที่ลูกค้าต้องการได้หมดเลยนะครับยังไม่พอนะครับเบ้ามือเปิดคิ้วกันสาดแบบนี้เราเสริมหล่อเข้าไปให้มันดูมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเข้าไปอีกหน่อยนะครับแล้วก็นี่เลยโอ้โห ตัวออฟโรดนะครับตัวนี้เป็น roll bar หลังทำมาเฉพาะรุ่นของหัวเดี่ยวเท่านั้นนะครับเพราะว่าเอกลักษณ์ทำไมถึงทำมารุ่นเฉพาะหัวเดี่ยวดูนะครับความยาวของแขน จากกระบะด้านหน้าถึงด้านหลังนะครับมีความยาวมากๆนะครับก็เลยทำมาเพื่อตัวหัวเดี่ยวโดยเฉพาะนะครับนี่เลยนะครับให้มันคุมทั้งกระบะเลยนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นของไอรอน สี่คูณสี่ ออฟโรดนะครับตัวใหม่ล่าสุดของเขาเลยนะครับที่ทำออกมานะครับนี่เลยนะครับแต่ลูกค้าสามารถเลือกแบบหลายสไตล์ที่มันมี roll bar นะครับได้ได้หลายแบบนะครับแล้วแต่ลูกค้าเลือกมาชมล้อหลังกันบ้างนะครับลูกค้าเข้ามาชมตามผมเลยนะครับตัวนี้ นะครับเป็นล้อมาเวลนะครับดำขีบแดงก็เช่นกันนะครับยางคูเปอร์นะครับดูนะครับอันนี้ผมจะพามาชมและตัวโช้คด้านหลังนะครับลูกค้ามาชมกันมีนี่นะครับตัวปรับตัวหัวโช้คนะครับอยู่นี่นะครับเป็น sub tank นะครับปรับแต่ระดับความหนึบของลูกค้าที่ต้องการได้เลยนะครับสำหรับสายลุยก็แล้วแต่ลูกค้าอยากชอบแบบหนึบแบบอ่อนหรือแบบนิ่มทำได้หมดนะครับถัดมานะครับสติกเกอร์สี่คูณสี่แบบนี้ก็ดีไซน์ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับเราทำให้ได้หมดนะครับติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับมาพร้อมกับ ไฟท้าย แอล อี ดี และครอบนะครับที่เราเสริมรอเข้าไป ไฟท้ายตัวนี้จะเป็นของตัว Wildtrak นะครับก็คือรุ่นของเขาปกติจะไม่ใช่แบบนี้ ตัวนี้พอใส่ไปแล้วนะครับจะเป็น แอล อี ดี ทั้งเส้นเลยนะครับแล้วก็มี แอล อี ดี กระพริบตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะครับถัดมาด้านหลัง ฝาครอบท้าย เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับก็ทำให้ match กับตัว เอฟ โอ อาร์ ดี ด้านหน้านะครับก็เป็น เอฟ โอ อาร์ ดี ดำตัดแดงเช่นกันครอบปุ๊บเสริมความหล่อให้กับด้านหลังมีมิติมากยิ่งขึ้นในการมอง และที่ขาดไม่ได้ด้านหลังเลยนะครับก็คือกันชนหลังแฮมเมอร์นะครับตัวนี้นะครับเป็นรุ่น Nova Series ตัวท็อปของเขาเลยนะครับเอกลักษณ์ชัดเจนก็คือมีความเข้ารูปแข็งแรงสวยงามนะครับแล้วก็จุดใส่ไฟส่องท้ายนะครับสิบสองดวงนะครับเวลาถอยมีความสว่างมากในเวลาค่ำคืนนะครับเพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวด้านท้ายรถนะครับแล้วก็มาพร้อมกับห่วงโอเมก้าสีแดงแบบนี้นะครับให้กับ ตัวรถทั้งคู่นะครับซ้ายขวาแล้วก็จุด ยึดบอลลากปากนกแก้วต่างๆแล้วก็ปลั๊กไฟนะครับมีมาให้และอีกอย่างที่แฮมเมอร์เล็งเห็นนะครับก็คือแป้นเหยียบนะครับด้านหลังนะครับมีตัวกันลื่นมาให้เรียบร้อยไม่ว่าลูกค้าจะใส่รองเท้าแบบไหนนะครับรับประกันนะครับไม่ลื่นแน่นอนนะครับแล้วก็มีความแข็งแรงทนทานรับแรงกระแทกด้านหลังได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถัดมาอีกคันนึงนะครับเป็นพี่น้องกันเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับรุ่นเดียวกันเลยนะครับแต่การแต่งแต่ละสไตล์ไม่เหมือนกันนะครับเป็นราคารถ เจ็ดแสนเจ็ดพัน เท่ากันเลยนะครับแต่มาดูกันนี้นะครับว่าแต่งอะไรกันบ้างอันดับแรกเลยนะครับกันชนหน้าแฮมเมอร์ตัวนี้นะครับก็ดีไซน์เหมือนกับตัวเมื่อกี้เลยนะครับ เข้ารูปสวยงามแข็งแรงนะครับจุดใส่ winch ต่างๆอ่าดีไซน์ต่างๆนะครับเก็บรายละเอียดชัดเจนนะครับ จุดใส่สปอตไลท์ด้านหน้านะครับ อ่าแล้วก็ไฟเลี้ยวไฟหรี่ไฟตัดหมอกนะครับที่เขาทำมารองรับ แล้วก็ห่วงลากสีแดงแบบนี้นะครับสามารถลากได้ถึง สามจุดห้า ตันกันเลยทีเดียว คันแรกจะเป็น เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับสีแดงนะครับคันนี้เลือกใช้เป็น เอฟ โอ อาร์ ดี สีดำนะครับก็อย่างที่บอกทุกคลิปเลยนะครับก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของลูกค้านะครับถัดมานี่เลยนะครับ C-Clamp กระพริบแบบนี้นะครับคันนี้โดยปกติจะไม่มีนะครับเราก็เสริมอ่าออปชั่นกันเข้าไปนะครับให้เป็น C-Clamp ไฟหรี่สีขาวแล้วก็ทำงานควบคู่กับไฟเลี้ยววิ่งแบบนี้เลยนะครับแต่คันนี้ลูกค้าบอกว่าอยากใช้ข้างในเป็นไฟเดิมนะครับเราจัดไปแบบนี้ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับโอเคนะครับต่อมานะครับมาชมกันนะครับตัวล้อนะครับ คันสีดำเป็นล้อขอบสิบหกนะครับแต่คันนี้นะครับลูกค้ามาชมกันนะครับ เป็นนะครับมาเวลนะครับขอบยี่สิบนะครับ แดงตัดดำนะครับตัวนี้ออปชั่นอ่าออฟเซ็ตนะครับเป็นศูนย์เหมือนกันแต่ยางตัวนี้กับแม็กตัวนี้เป็นขอบยี่สิบนะครับเดี๋ยวลูกค้าเข้ามาชมใกล้ๆกันเลยครับนี่เลยนะครับมาเวลตัวนี้เป็นขอบยี่สิบนะครับ Oasis Offset ศูนย์นะครับยางสามสิบสาม สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบนะครับดอก เอ ที นะครับเนื้อยางดีมากๆนะครับของโอตานินะครับยางไทยแท้นะครับแล้วก็วิ่งเงียบๆเนียนๆเลยนะครับส่วนช่วงล่างคันนี้ใช้เป็นของเดิมนะครับยกขึ้นนะครับ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับปีกนกใช้ของเดิมแต่เรามีการตั้งศูนย์ให้เรียบร้อยนะครับรับประกันวิ่งตรงแน่นอนนะครับ คัน คันสีดำนะครับคิ้วล้อจะเป็นสี่นิ้วคันนี้เลือกใช้เป็นหกนิ้วหมุดเงินนะครับอ่ะพอเป็นหกนิ้วหมุดเงินก็จะมีดีไซน์นะครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวขึ้นนะครับเพราะว่ามีอ่าหมุดขึ้นมานะครับก็ ให้ลูกค้าเนี่ยมีความอ่าโดดเด่นไม่ขึ้นแล้วแต่ลูกค้าเลือกนะครับแต่คันนี้ <laughs> ผมขอท้าความผมลืมนะครับสีเขียวนะครับโดยปกติคันนี้นะครับจะเป็นสีขาวนะครับแต่ลูกค้าเลือกเป็นสีเขียวด้านนะครับแรปขึ้นมาทั้งคันนะครับความเนียนของสีนะครับการันตีนะครับรับประกันใช้งานนะครับ ห้าถึงสิบ ปี confirm แน่นอนนะครับอยู่ที่ลูกค้าดูแลนะครับถัดมานะครับ ตัวสีรถนะครับลูกค้าออกมาเป็นสีเขียวแบบนี้ลูกค้าอาจจะงงว่าเอ๊ะเราจดทะเบียนได้ไหม รับประกันว่าออกจากโชว์รูมแล้วจดสีเขียวให้เลยครับลูกค้าปลอดภัยครับไม่ต้องกลัวตำรวจแน่นอนครับถัดมาบันไดข้างเป็นรุ่น Hamer อ่ารุ่น Shadow เหมือนกันเลยนะครับกับคันสีดำนะครับก็ตกแต่งใส่เหมือนเดิมนะครับแข็งแรงทนทานสวยงามแล้วก็ใส่ออฟโรดเช่นเดิมนะครับไม่ควรพลาดต้องใส่นะครับทุกคันเลย ถัดมา roll bar หลังนะครับคันนี้จะเป็นของ Hamer เช่นกัน นะครับคันแรกจะเป็นของตัวออฟโรดแต่คันนี้เลือกใช้เป็นของ Hamer อ่าเป็นของ Hamer นะครับก็อย่างที่บอกว่าลูกค้าสามารถเลือกเป็นแบบที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะครับไฟเบรกดวงที่สามเพิ่มความปลอดภัยให้ขณะเบรกนะครับเพื่อให้คันหลังมองเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับถัดมานะครับตัวด้านหลังนะครับก็เป็นไฟท้ายเหมือนกันเลยเปลี่ยนใหม่เป็นของ Wildtrak นั่นเองนะครับพร้อมครอบไฟท้ายนะครับเพิ่มเส้นสายให้มันดูสวยงามนะครับไฟหรี่ก็จะเป็นอ่า หรี่ทั้งแผ่นเลยนะครับให้มันมีความ อ่าสวยนุ่นเลยนะครับไฟท้ายสองคันเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดไฟหรี่นิดนึงครับ อ่านี่ครับไฟท้ายให้เห็นสองคันเลยนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นแบบเดียวกันเลยนี่นะครับ เป็น แอล อี ดี ทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็ครอบไฟท้ายเหมือนกันนะครับ ส่วนมากไฟท้ายที่เปลี่ยนเนี่ยมันเพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าไฟท้ายตัวที่เปลี่ยนเดี๋ยวมันจะเป็น แอล อี ดี ใหญ่ขึ้นนะครับลูกค้าก็แนะนำให้เปลี่ยนนะรุ่นที่ไม่มี แอล อี ดี นะครับถัดมาด้านหลังนะครับคันนี้จะเป็นสาย clean นะครับไม่มีฝาครอบท้ายแต่กันชนท้ายยังเลือกใช้เป็นของ Hamer เช่นกันเพราะว่า Hamer เขาการันตีเรื่องความปลอดภัยแล้วก็ออปชั่นที่เขาให้มานะครับครบเซตแน่นอนนะครับบอลลากปากนกแก้วสามารถใส่ได้เลยตามที่ลูกค้าต้องการนะครับปลั๊กไฟนะครับหูลากโอเมก้าต่างๆแล้วก็ ไฟถอยสิบสองดวงที่มีให้ในเวลาถอยยามค่ำคืนและประกันสว่างแน่นอนนะครับแล้วก็แป้นเหยียบนะครับกันลื่นนะครับ โอเคนะครับ สองคันนี้นะครับราคารถเท่ากันเลยนะครับ เจ็ดแสนเจ็ดพัน บาทนะครับ ตกแต่งเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่น้อยหน้ากันเลยนะครับขับไปทั้งสองคันนี้ผมบอกเลยว่าหล่อมากๆนะครับ รับประกันข้างถนน ตลอดทางเนี่ยมองแน่นอนเพราะว่าหัวเดี่ยวที่เราจะแต่งเต็มแบบนี้มีไม่เยอะนะครับ แต่เอโตะสายลุยจัดให้นะครับเยอะเลยนะครับแต่งให้จัดเต็มแบบนี้นะครับทำได้หมดนะครับไม่ว่าจะแต่งแบบไหนนะครับ อ่าสำหรับลูกค้าที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ฟอร์ดเอโตะสายลุยด้วยนะครับ แล้วก็กด Subscribe ติดตามไว้เลยนะครับ เพราะว่าจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากฟอร์ดเอโตะสายลุย ถ้าลูกค้าท่านใดชอบคันแบบนี้หรือว่าอยากชอบแบบคันสีเขียวด้านหลังนะครับ ก็สนใจก็ inbox มาหาฟอร์ดเอโตะสายลุย หรือว่าโทรมาที่นะครับ ศูนย์ แปด เก้า นะครับ เจ็ด แปด ศูนย์ ห้า สี่ เจ็ด ห้า ยังไงขอขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาชมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ